สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีจ้า ในค่ำคืนนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ ในแรนดอมหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาอยากถามคุณว่าอะไร ค่ำคืนนี้นะคะ เขาอยากถามคุณว่าอะไรนะ สิ่งที่เขาอยากถามคุณมากที่สุด อืม เขาอยากถามว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม คุณยังมีความรู้สึกที่ดีๆกับเขาอยู่ไหม เขาอยากมอบความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณนะ คุณจะรับไหม ถ้าเกิดเขาเช็ค action เช็ค <laughs> เช็คอะไรคะ ถ้าเกิดเขา action กับคุณในเรื่องของความรัก ถึงแม้ว่าจะเป็นความต่างเป็นรักต่างวัยหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณจะรับรักเขาไหม อู้ว้าว แสดงว่าเขารักคุณนะ เขาอยากจะถามว่า คุณรู้สึกเป็นยังไง คุณรู้สึกกับเขาอะเป็นยังไงบ้าง เขาเขาเป็นอย่างไรในความรู้สึกของคุณ เออ เขาอยากรู้นะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา และเขาเป็นยังไงในสายตาของคุณนะ เขาอยากถามคุณว่าอย่างนี้นะ อู้ เขาอยากถามคุณว่า คุณน่ะส่องเขาบ้างไหม เออ คุณคิดถึงเขาบ้างไหม คุณส่องเขาบ้างไหม ถ้าเกิดจะ take action ในเรื่องของความรัก คุณจะตอบรับรักเขาไหม จะอะไรไหม ยังไงเนาะ อืม เขาอยากรู้อะนะ คือในค่ำคืนนี้เขาไม่รู้จริงๆว่าคุณรู้สึกอย่างไรนะ พลังงานตอนนี้เขาอยากรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะ เขาไม่รู้จริงๆเลย อยากถามว่าคุณ อืม รู้สึกกับเขายังไงนะ เขาอยากถามคุณจริงๆนะ ในค่ำคืนนี้มันเป็นอะไรที่แบบอยากถามมากๆเลยอ่ะ อืม ก็เลยก็ทำอยาก ก็เลยทำให้แม่หมออยากทำหัวข้อนี้ว่าเขาอยากถามอะไรคุณมากที่สุด ก็นั่นแหละ โดยรวมๆแล้วเขาอยากถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา อยากพบอยากเจอกับเขาไหม คุณรู้สึกดีกับเขาไหม คุณรู้สึกรักเขาไหม แล้วเขาเป็นอย่างไรในสายตาคุณ ตอนนี้ก็คือนิ่งๆ สถานการณ์นิ่งๆกันอยู่ ไม่ action อะไร แต่เขาส่องคุณนะ แล้วเขาก็อยากรู้ว่าคุณส่องเขาบ้างไหมนะ ในโลกโซเชียลนะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา อ่า สถานการณ์แอบรักแอบชอบนะ เขาอยากจะถามคุณว่า คุณส่องเขาไหม คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณวาดฝันหรือหวังว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร อยากให้เขา action ไหม หรือคุณจะ action หรือยังไง เขาอยากจะชัดเจนกับคุณ อยากจะเข้าหาคุณ อยากจะมาจีบมา เอ่อ มาเป็นแฟนกันกับคุณ อืม นะ อันนี้สถานการณ์แอบรักแอบชอบก็คือ อยากถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา เขาอยากรู้นะ ถ้าเป็นสถานการณ์แบบดิวกันแล้วนะคะ ดิวกันนี่ก็ได้หลายสถานะนะ ก็คุณก็ย่อมรู้นะว่าสถานะของคุณกับเขาคนนั้นของคุณอะอยู่ในสถานะไหนนะ สำหรับผู้ที่ดิวกันแล้วเนี่ย เขาอยากเจอคุณมากๆ คิดถึงคุณมากๆในค่ำคืนนี้ สิ่งที่เขาอยากถามคุณก็คือเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหม คิดถึงกันไหม อยากมาหากันไหม คิดถึงจังเลย เอ่อ ฝันถึงกันบ้างไหมนะ คืนนี้ก็แบบอยากจะบอกว่านอนหลับฝันดีนะ ถ้าเป็นไปได้มาเจอกันไหม อยากเจอมากๆ โอ้ย อยากเจอแล้วทำอะไรต่อคะ ในค่ำคืนนี้ <laughs> สำหรับสถานการณ์ที่ move on move on ก็คืออ่ะจบกันไปง่ายๆ ไม่คุยกันที่ดื้อๆตัดสัมพันธ์กันไปเฉยๆ หรือว่าเลิกกันไปแล้ว หรือจบกันไปแล้ว หรือห่างไกลกันไม่สามารถติดต่อกันได้อะไรอย่างนี้นะสำหรับสถานการณ์ที่ move on เขาคิดถึงคุณมากๆเลยค่ะ เขาเฝ้าแต่คิด เขาเฝ้าแต่ส่องโลกโซเชียลคุณ แล้วเขาก็อยากรู้ว่าคุณคิดถึงเขาไหมนั่นเองนะคะสำหรับเอ่อสำหรับสถานการณ์ที่สามทีนี้เรามาดูว่าเขาฝากมาบอกอะไรเขาฝากมาบอกอะไรคุณคะ ในค่ำคืนนี้ทุลักทุเลหน่อยนะคะแม่หมอมาธุระก็เลยต้องอยู่ในรถอืมเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ ในค่ำคืนนี้ ว้าว ฉันน่ะจดจำเธอในในทุกๆวันเลยนะ อืม ในทุกอิริยอิริยาบถอ่ะ ฉันจับ ฉันจดจำเธอได้ทุกๆ ทุกทุก detail อะนะ อืม ฉันจำเธอได้ทุกอย่างทุกแบบทุกตอนอะเออว่างั้นเถอะ อืม ที่เคยรู้จักกันนะ อืม แต่ตอนนี้มันเป็นเวลาที่ยัง take action ไม่ได้ก็เลยต้องฮิวตัวเองก่อนนะ ฉันต้องการคุณนะ ถึงยังไงฉันก็ต้องการคุณ ในค่ำคืนนี้ฉันต้องการคุณมากๆนะ อืม ก็เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้คิดถึงคุณ ในค่ำคืนนี้นะ คิดถึงคุณมากๆเลย ต้องการคุณมากๆเลยนะ อืม ฉันน่ะรักคุณโดยปราศจากเงื่อนไขนะ รักก็คือรัก ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ แต่ก็อยากใกล้ชิดคุณนะ เออ คุณไม่รู้หรอกว่าการปล่อยมือคุณไปหรือการที่เงียบใส่กันเนี่ยมันยากแค่ไหนเนี่ยมันยากทรมานมากๆเลยเนาะ อืม <coughs> ฉันก็รู้ว่าฉันไม่ได้ take action อะไร มันก็เลยพังนะ ความสัมพันธ์นี้ อืม เนาะ แล้วก็แบบ ฉันก็รู้ว่าเธอเจ็บปวดทรมานเอาเละหมดแล้วเอาเละเละเละ <laughs> ฉันก็รู้ว่าเธอเจ็บปวดก็คือสรุปแล้วอะนะสรุปแล้วเขาก็อยากจะถามว่าคุณคิดถึงเขาไหมคุณต้องการเขาไหมฉันน่ะต้องการเธอนะฉันคิดถึงเธอฉันจดจำเธอได้ทุกทุกเอ่ออิริยาบถทุกอย่างที่เป็นเธอจำได้หมดนะคะก็จบไปนะคะสำหรับแรนดอมในค่ำคืนนี้ทุลักทุเลไปหน่อยนะคะก็ให้อภัยกันไปนะคะวันนี้ <laughs> ไม่ใช่วันนี้สวัสดีค่ะฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้าจากนางไหมไปยิบซีซีซี